ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนค่ะ ก็สิได้เบิ่งตัวเลขของปู่ไปบ้างแล้วเนาะค่ะ ก็คือเมื่อคืนนี้แม่ครูก็ได้ส่งไปแล้วเนาะค่ะ รอบหนึ่ง แต่ก็คงจะ อยู่ไหนเนาะ จากหนึ่งเท่านั้น หนึ่งเป็นสอง ค่ะ เมื่อคืนเนาะ กะเฮ็ด นี่แม่ครูกำลังเปิดหาตัวเลขของปู่เนาะค่ะ ที่ชุดเต็มของเพิ่น ที่ชุดอยู่ในขันเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ได้สอบถามลูกศิษย์ลูกหาแล้วนะคะ เลขของปู่มันจะเป็นสองชุดเนาะค่ะ มันจะเป็นสองชุด คือ แน่นๆ หน้าอกยังไง เมื่อยค่ะ <laughs> กะสะขี้หินเนาะค่ะ แล้วก็เก็บรอบศาลปู่เนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มดีแล้วเด้ค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะค่ะ รู้สึกว่าจะเย็นสองมื้อเนาะค่ะ เมื่อวานนี้กับมื้อนี้เริ่มอากาศเย็นๆ หน้าหนาวจะมาเยือนละไปเนาะค่ะ <laughs> หน้าหนาวจะมาหรือยังนี่ค่ะ กะมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นนี่ก็ฝ้านี่ก็คงจะเสร็จเนาะค่ะ คงจะเสร็จ คือขัดแล้วก็จะทาสีนะคะ มื้อนี้ไปซื้อสีบ่ได้เนาะค่ะ ลืมว่ามันเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ลืมมื้อลืมเว็นเนาะค่ะ ไปแล้วร้านเพิ่นปิดเนาะค่ะ เลยบ่ได้เนาะ ค่ะ มีผู้สอบถามเนาะค่ะ ว่าอยากได้เหรียญเนาะค่ะ อยากได้เหรียญ แล้วก็สิติดต่อจั่งใดเนาะค่ะ ทางช่องเนาะค่ะ จะมีเบอร์โทรเนาะค่ะ เบอร์โทรอยู่หน้าจออยู่แล้วเนาะค่ะ สามารถโทรเนาะค่ะ สามารถโทรสอบถามได้เนาะค่ะ อาจจะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวามือของโทรศัพท์ของทุกๆ คนเด้อค่ะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ สำหรับผู้ที่อยากได้เหรียญเนาะค่ะ แม่ครูเชื่อว่าใครได้เหรียญไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เหรียญสวยมากๆ เนาะค่ะ ใกล้จะเบิดแล้วเนาะค่ะ ใกล้จะเบิดแล้วค่ะ ผู้ใดสนใจก็สามารถทักมาได้เนาะค่ะ โทรสอบถามได้เนาะค่ะ ค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะค่ะ ถ้าเสร็จเนาะค่ะ เสร็จ แม่ครูจะได้นิมนต์พระอาจารย์สามท่านเนาะค่ะ จะมาสวดอยู่ อาจจะมีสันจังหันเช้าเนาะค่ะ อาจจะขึ้นเป็นแบบ แต่บ่ขึ้นคือจั่งบ้านคนเนาะค่ะ อาจจะเชิญพระมาสันจังหันตอนเช้าเนาะค่ะ ได้นิมนต์ท่านมาสันจังหันตอนเช้าอยู่ศาลปู่เนาะค่ะ แล้วก็อาจจะมีการบวงสรวงพร้อมเนาะค่ะ คือนิมนต์ท่านมาประทับที่บ้านเนาะค่ะ ได้มาอยู่เทวาลัยของเพิ่นเนาะค่ะ ก็หน้าต่างเนาะค่ะ หน้าต่างกับประตูเนาะค่ะ ก็คงจะเป็นที่ว่าเฮาปูกระเบื้องเสร็จซะก่อนเนาะค่ะ ถึงจะได้ใส่เนาะค่ะ ถึงจะได้ใส่ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แต่ส่วนตัวของเบิดแล้วค่ะ คงจะบ่ได้ทำต่อเนาะค่ะ กับปูกระเบื้องอีหยังเรียบร้อยแล้วค่อยว่ากันต่ออีกเนาะค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าปูกระเบื้องเสร็จทาสี แม่ครูก็จะนิมนต์ท่านขึ้นเลยเนาะค่ะ ถึงเรายังจะไม่ได้ใส่ประตูเนาะค่ะ เฮามันยังบ่ทันได้ใส่ประตูก็สิเชิญปู่ขึ้นมาอยู่เทิงศาลเลยเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูย้านมันเลยเข้าออกพรรษาเนาะค่ะ เพราะว่าฤกษ์ของปู่กับของมนุษย์มันไม่เหมือนกันเนาะค่ะ ต้องฟ้าวเอาปู่คือมาอยู่ตำหนักของเพิ่น มาอยู่เทวาลัยของเพิ่นก่อนที่จะออกพรรษาเนาะค่ะ ถ้าแม่ครูสามารถเฮ็ดทันก็สิ ถ้าแล้วเสร็จเนาะค่ะ ก็จะจัดงานเลยเนาะค่ะ ก็คงจะบ่มีปัญหาเนาะค่ะ ใกล้จะออกพรรษาแล้วเด้อค่ะ เชิญชวนเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวเนาะค่ะ แวะชมเนาะค่ะ บ้านปู่ สามารถกราบไหว้บ้านปู่ได้ และไปเที่ยวบั้งไฟพญานาคก็ได้นะคะ เป็นทางผ่านอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ส่วนเหรียญเนาะค่ะ ส่วนเหรียญเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดเนาะค่ะ อยากเฮ็ดบ้านกับปู่เนาะค่ะ อยากเฮ็ดบ้านกับปู่ก็สามารถโทรสอบถามได้เด้อค่ะ เพราะว่าเฮาบ่สามารถเอาหมายเลขบัญชีลงทางยูทูบได้เนาะค่ะ ก็โทรสอบถามได้เด้อค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเต็มของปู่เนาะค่ะ เฮามาเข้าเรื่องของปู่เลยเนาะ คือตัวเลขเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเต็มเนาะค่ะ อันนี้บ่แม่น 14 เด้อค่ะ เป็น 1 เฉยๆนะคะ เป็น 1 กับ 0 นะคะ เป็น 1 กับ 0 นะคะ เด่นที่สุดตอนนี้ของเพิ่นคือ 0 เนาะค่ะ คือ 0 ระวังให้ดีเด้อ ถ้าชุดนี้บ่มาเนาะค่ะ ชุดนี้บ่มา มันจะเป็นชุดนี้แทน มันจะมี 4 มี 9 มี 5 มี 2 เนาะค่ะ มี 4 มี 4 มี 9 มี 5 มี 2 แต่ 2 อยู่ข้างบน แต่อีกชุดหนึ่งนะคะ มี 2 นะคะ มี 9 มี 5 แต่มี 3 ลอง แม่ครูก็เลยอยากให้เอาชุดนี้ขึ้นมา แต่ว่าปู่ก็ยังยึดชุดนี้อยู่เนาะค่ะ ยังยึดชุดนี้อยู่ แต่เพิ่นให้ระวังเนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ออกตัวที่เพิ่นบอกให้ระวังเนาะค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่เพิ่นวงให้เนาะค่ะ คือ 05 แล้วก็ 79 เนาะค่ะ 05 และ 79 29 35 จังซี้เนาะ ได้เนาะ เดี๋ยวแม่ครูจะมาเฮ็ดชุดเต็มให้ และอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ คือ 17 ที่เพิ่นวงแล้วก็เขียนใส่มือให้พร้อมเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งเพิ่นวงตัวนี้เด้อค่ะนี่ มันจะอยู่ในชุดนี้เลยเด้อค่ะ มันจะอยู่ในชุดนี้ ระหว่าง 429 นะคะ 4295 เนาะค่ะ แต่เพิ่นให้ลูกศิษย์เนาะค่ะ แต่งขันสามเทื่อก็ยังมาเป็น 429 อีกคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับขันของปู่เนาะค่ะ ท่านบอกว่าให้ระวัง 1 กับ 0 แต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวแม่ครูจะมาบอกอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ แล้วก็จะแจ้งข่าวเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่ติดตามแม่ครูอยู่ แล้วก็ติดตามปู่ดำนำโชค แล้วก็คำพาพาโชคเนาะค่ะ มื้ออื่นแม่ครูจะเอาตัวเลขของปู่เนาะค่ะ คือ 50 กับ 79 เนาะค่ะ แล้วก็เลขชุดนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งชุดเต็ม ชุดที่เขียนให้เนาะ คือชุดนี้ค่ะ อันนี้เนาะ สำหรับของเพิ่นเนาะค่ะ แม่ครูจะนำตัวเลขตัวนี้เนาะค่ะ ที่ของปู่ดำนี่เนาะค่ะ ไปที่ดอนโพเนาะค่ะ ดอนโพก็คือบึงโขงหลงเนาะค่ะ อยู่ที่เกาะกลางน้ำที่ปู่อือลือเนาะค่ะ แม่ครูก็จะไปกราบไปไหว้อีกคือเก่าเนาะค่ะ ไปขอพรปู่ดำปู่อือลือซะก่อนเนาะค่ะ แล้วก็จะไปหากระจ้ำปู่อือลือเนาะค่ะ เพราะว่าท่านได้นัดไว้เนาะค่ะ ว่าใกล้ๆเลขสิออกค่อยมาเด้อ เพิ่นว่าจังซี่ เดี๋ยวสิบอกเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกแม่ครูตัวเดียวข้างล่างเนาะค่ะ คือ 75 เนาะค่ะ เพิ่นบอกแม่ครูตัวเดียวเลยเด้ เพิ่นบอกว่าแม่พญา แม่ย่าบอกให้ แม่ย่าแก้วกัลยา เพิ่นบอกว่า บอกแม่ครู 75ข้างล่างตัวเดียว19บ่มีเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ แม่ครูก็เลยว่าโอ๊ยคือเว้าถือใจแท้เนาะค่ะคือเว้าถือใจแท้เพราะว่าตัวเลขของปู่ก็เป็น75อยู่แล้วเนาะค่ะแม่ครูก็เลย <laughs> เสียดายค่ะมันอั้นเนาะค่ะถ้าบ่อั้นก็ ค่ะใส่กระจก ประตูได้เลยเนาะค่ะทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นกลางวันเนาะค่ะตรงนี้นะร้อนร้อนมากๆเลยเนาะค่ะแล้วก็ แดดนี่สาดเข้าไปบ้านปู่เบิดเลยนะคะยิ่งจะเป็นกระจกนี่ แม่ครูว่าค่ะถ้าเสร็จแล้วสิอยู่ได้บ่เนาะเพราะว่าปกติเขาต้องเฮ็ดข้างหน้านี่ออกมาเนาะค่ะออกมานิดนึงก็คือประมาณจัก2 เมตร 50จังซี่เนาะค่ะแต่ว่า งบประมาณหมดก่อนเนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่าเอาซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะถ้าเกิด อยู่ได้ไปเป็นค่อยทำต่อเนาะค่ะค่อยทำต่อก็เอาให้หลังใหญ่ของเพิ่นนี่ให้มันเสร็จก่อนเนาะค่ะก็บ่แม่นหลังใหญ่ดอกค่ะถ่ายทำอยู่จังซี่ก็ ห้อง7เมตรค่ะยาว7เมตรนะคะยาวความยาวอ่ะ7เมตรแต่ว่าความกว้าง4เมตรเนาะค่ะ ก็น่าจะนั่งได้หลายคนอยู่เนาะค่ะอาจจะได้ปัดเป็น10อยู่เนาะค่ะเพราะว่า แม่ครู ตอนแรกว่าจะเฮ็ดห้องเดียว4คูณ4เมตรเนาะค่ะแม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้า เอาปู่เข้าไปแล้วมันก็จะ ถึงเกือบครึ่งเนาะค่ะแล้วก็ลูกศิษย์อีกก็คงจะนั่งได้ 2-3 คนแม่ครูก็เลยว่าเอ้ายาวมาโหลดจังซี่เนาะค่ะมันก็เลยออกมาลักษณะนี้เนาะค่ะสิเอาตัวเลขของปู่เด้อค่ะ สิเอาตัวเลขของปู่นะคะสังเกตดีๆเด้อ FC เพราะว่าปู่เพิ่นได้หันไปจังใดก็ให้ทุกคนมึงเอาเนาะค่ะเพราะว่าแต่ก่อนนี้จะจับคู่ให้แบบไหนเนาะค่ะตอนนี้ปู่จับให้แบบนี้เนาะค่ะ2อยู่ด้านนอกนะคะคือเขาจะจับไปได้3553 9559เนาะค่ะแล้วก็05 79 17เนาะค่ะที่เพิ่นจับ71นี้มาจากไหนมาจากที่เขาเขียนใส่มือเนาะค่ะเขียนใส่มือให้กับลูกศิษย์เนาะค่ะก็เลยได้นำ มาบอกเพราะว่าทุกคนจะสอบถามมา งวดนี้ ปู่ให้ปู่เขียนใส่มืออีหยังเนาะค่ะตัวเด่นก็คือ0กับ3เนาะค่ะ0กับ3นะคะลองที่2เนาะค่ะแต่เมื่อคืนนี้ปู่บ่ได้บอกว่า6นี่ขาดสุดๆบ่เนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า แม่ครูบ่แน่ใจว่าข้างล่างหรือข้างบนเนาะค่ะแม่ครูบ่แน่ใจเนาะค่ะเพราะว่าลืมเนาะค่ะ พอดีคุณตาไปงานศพคุณตาเนาะค่ะก็ซีเรียสหลายอย่างเนาะค่ะก็เลยลืมว่า6นี่จะยังไงเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเมืองอีกรอบเนาะค่ะ ชุดนี้นะคะ มื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นแม่ครูจะเอาไปปู่อือลือเด้อ แม่ครูจะเอาไปที่ปู่อือลือ ไปถามกระจำ จะเอาไปหากระจำปู่อือลือเนาะค่ะ แล้วก็จะไปขอพรเพิ่นเนาะค่ะ เมืองว่างวดนี้ปู่อือลือเนาะค่ะ จะทักอีหยังของแม่ครูเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้แม่ครูตัวเดียวเลยเด้ค่ะ แล้วซึ่งแม่ครูถูกแล้วแม่ครูก็รีบกลับไปหาท่านเนาะค่ะ ท่านได้บอกว่าบ่ได้บอกแม่ครูเนาะค่ะ เพิ่นว่าบ่ได้บอกแม่ครู แม่ครูก็ตกใจอยู่เนาะค่ะ บ่คิดว่าท่านจะมาสื่อถึงแม่ครูเนาะค่ะ ก็ดีใจอยู่ค่ะ ดีใจอยู่อย่างหนึ่ง แต่ก็เคารพนับถือคือเก่าค่ะ ก็จะเลยจะไปกราบไปไหว้พ่อปู่อือลืออีกเนาะค่ะ มื้ออื่นค่ะ จะไปเนาะค่ะ จริงๆ แล้วแม่ครูว่าสิไปมื้อเช้าเนี่ย ฝนตกแฮงๆ เนาะค่ะ ก็เลยสิไปมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ มาบอกตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะ แล้วก็มาอัปเดตบ้านปู่เนาะค่ะ ตอนนี้ขึ้นฝ้าเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เหลือบอกแม่ครูเนาะค่ะ เพิ่นว่าบ่ได้บอกแม่ครู แม่ครูก็ตกใจอยู่เนาะค่ะ บ่คิดว่าท่านจะมาสื่อถึงแม่ครูเนาะค่ะ ก็ดีใจอยู่ค่ะ ดีใจอยู่อย่างหนึ่ง แต่ก็เคารพนับถือคือเก่าค่ะ ก็จะเลยจะไปกราบไปไหว้พ่อปู่อือลืออีกเนาะค่ะ มื้ออื่นค่ะ จะไปเนาะค่ะ จริงๆ แล้วแม่ครูว่าสิไปมื้อเช้าเนี่ย ฝนตกแฮงๆ เนาะค่ะ ก็เลยสิไปมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ มาบอกตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะ แล้วก็มาอัปเดตบ้านปู่เนาะค่ะ ตอนนี้ขึ้นฝ้าเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เหลืออยู่ข้างๆ เนาะค่ะ แต่ด้านข้างนี้ทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ บ่เกินครึ่งมื้อเนาะค่ะ มื้ออื่นนี่ก็ผู้โป้เพิ่นก็จะโป้ ผู้ขัดเพิ่นก็จะขัดเนาะค่ะ แล้วก็วันพุธนะ เอ้ย วันอังคารเนาะค่ะ วันอังคารก็คงจะลงสีได้เนาะค่ะ เฮาก็จะเก็บของอยู่ในนี่ออก ล้างออกซะก่อนเนาะค่ะ ล้างพื้นออกก่อน แล้วก็ทาสี แล้วก็ค่อยปูพื้นเนาะค่ะ ค่ะ เลยมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่า โอ้ย บ้านปู่ไปถึงไสแล้วเนาะ แม่ครูเพิ่นสอบถามมาเนาะค่ะ นี่ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจเหรียญก็สามารถโทรสอบถามได้เด้อค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจกันเด้อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้แน่เนาะค่ะ กดติดตามพร้อมเนาะค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะ แม่ครูย้ำเนาะค่ะ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางให้เท่านั้นเนาะค่ะ บ่ได้สนับสนุนเล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเอา ไตร่ตรองเอาเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเอาเด้อค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็บ่รู้คือกันว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ